โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราจะมารีวิวออฟที่บอกได้เลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับนั่นก็คือออฟ EVO นะครับวันนี้เนี่ยผมจะรีวิว3ออฟเลยนะครับนั่นก็คือเอฟเฟกพื้นที่เปลวไฟนะครับ 40% จำกัด 2 ครั้งนะแล้วก็มีเมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับ 40% หัวใจเต้นแรงจำกัด 2 ครั้งนะครับอันนี้ก็คือตีนคีมุนนั่นแหละพูดง่ายๆนะแล้วก็มีสาบหุ่นกระบอกในแถวนับ 40% จำกัด 2 ครั้งเอาแบบจัดเต็มเลยในเซตเดียวนะครับใส่ 3 อย่างไปดูดิว่ามันจะโจมตีโหดอันตรายแค่ไหนนะใส่เล่นกับแอคเนธาตัวนี้นะครับส่วนออฟสุดท้ายผมใส่เป็นกันวิก60นะครับแล้วก็หมวกอาร์คชิลนะเซตนี้จะโจมตีเป็นยังไงดุดันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเมื่อแอคเนธามี skill ทั้งหมดนี้นะครับมันจะเพิ่มความโหดแค่ไหนนะปกติตัวนี้ไม่มีพื้นที่ไงนะครับได้พื้นที่ไฟมาผมบอกเลยเลยว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะนะแต่ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะพื้นที่ไฟก็คือถ้าเราทอยคนแรกอะพยายาม save ทอยไว้นะมันอาจจะออก turn แรกจนหมดเลยนะจำกัด2ครั้งนะครับอันนี้ก็ต้องระวังการใช้ไปด้วยนะแต่ถ้าทอยคน2ก็บอกได้เลยว่าแจ่มนะครับสำหรับพื้นที่นะถ้าใครอยากได้นะมันมีขายในร้านค้าอยู่นะครับก็คือเป็น179นะครับนี่179เลือกเอานะว่าจะเอาอันไหนนะแต่ที่ผมได้มา3อันเนี่ยผมซื้อในวันแรกที่มันมาขายนะก็คืออยู่ในร้านค้าลึกลับนะมันขาย3อย่างนี้เลยนะตีนคีมุนสาบแถวแล้วก็พื้นที่อยู่ในแพ็คเดียวกันนะครับผมกดซื้อในราคา179นะถ้าใครซื้อทันก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะเป็นอะไรที่ถูกคุ้มนะแต่ถ้าใครซื้อไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับมีให้ซื้ออยู่อาจจะแพงกว่าค่อนข้างเยอะนะครับก็อันนี้สำหรับคนที่ซื้อไม่ทันจริงๆนะก็มาหาซื้อในนี้ได้นะครับแต่ผมซื้อทันไงมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อ3อย่างนี้มาอยู่ด้วยกันจะเป็นไงไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปนะใครที่จะใช้ออฟเนี่ยจี้ต้องเป็น EVO ด้วยนะบางคนบอกว่าพี่มันรวมไม่ได้นะผมซื้อมารวมไม่ได้นะเนี่ยถ้าสมมติมันเป็นจี้แบบเวอร์ชันธรรมดาแบบนี้เวอร์ชัน dark ธรรมดาหรือจี้ธรรมดาพวกเนี้ยมันใส่ไม่ได้นะครับออฟ EVO ก็ต้องใส่กับจี้ EVO นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจี้ที่มันจะใส่ได้ก็ต้องเป็นจี้ม่วงๆแบบนี้นะครับทำ EVO มาก่อนนะมันถึงจะใส่ออฟนี้ได้นะครับอย่าลืมด้วยนะที่จริงอ่ะผมว่าจะเอาสาบหุ่นกระบอกใส่ในบัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับนี่นะแต่ด้วยความที่มันเป็นซูเปอร์โถเอ้ยนะไปใส่ออฟ EVO ไม่ได้ผมก็โคตรเสียดายเลยนะ อดเล่นเซตเต็มมาเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรใช้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเน้นทอยคน2เอาแล้วกันนะโดนขังก็ตายไปนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าพูดมาเยอะแล้วตอนนี้ลีกก็ยังไม่เปิดนะครับเหลืออีก2ชั่วโมงกว่าๆนะพอดีช่วงบ่ายเนี่ยผมติดงานนะครับก็อาจจะไม่ได้อัดให้ดูนะไว้โอกาสหน้านะสำหรับห้องลีกนะเพราะว่าผมติดงานจริงช่วงนี้ช่วงบ่ายนะครับก็เลยไม่ว่างนะเดี๋ยวมาเล่นด่านธรรมดาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะกับออฟจัดเต็มของเรานะดูซิว่าจะ combo โหดแค่ไหนนะครับไป มาเจอเป็น Hunter Pill นะครับเป็นสาย Victory นะ
กันว่าใครจะได้เล่น
อันนี้ต้องพยายามสาบไอ้กุหลาบใส่เขาให้ได้นะไม่งั้นเราอาจจะโดนเล่นได้นะ
ได้เล่น
เราได้เล่นคน2นะครับถือว่าดีเลย ขอให้การวิก60จงออกสาธุ เพราะถ้าไม่ออกเนี่ยเราโดนวิกทันทีเลยนะครับ
Double
เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเสี่ยงทะลุกันวิกเราหรือเปล่านะ โอเคคอร์สไม่ออกนะครับ โอ้โหลูกเต๋าเขาไม่ได้ไหม้เลยนะแต่ทอยอย่างแม่นเลย เหมือนหมวกเขาจะไม่ออกเลยเมื่อกี้ทอย2อย่างตึง เฮ้ยคอร์สออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละ
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
เดี๋ยวมาดูกันวิก60กันนะครับถ้าไม่ออกก็คือนู่นแหละตามใหม่ ที่จริงอัปเดตไอ้รอบนี้น่าจะเอากันวิก70มาขายด้วยนะครับมันเป็นอัปเดตใหญ่ไง โอ้เขาคิดหนักเลยครับผมก็คิดหนักเหมือนกัน เขาก็กลัวกันวิกผมอะผมก็กลัวกันวิกผมเหมือนกัน เขากลัวมันออกนะผมกลัวมันไม่ออกแหละ60โอ้ยเขาไปเขาไม่เสี่ยงเว้ยเฮ้ย เขาไม่เสี่ยงนะแบบนี้นี่เราเล่นได้ คอสโดนเริ่มเทิร์นน้องแกะของเรานะ เดี๋ยวผมจะโดดสาบแถวให้ดูนะ โอเคสวยโดดสาบแถวกากบาทนะครับ โดดปั๊บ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 โอ้โหไม่มีหาอะไรออกเลยโถ่เอ้ย ฟังไว้นี่นะครับจะเอาเลยไปก่อนแกะสวยย้ายนักกันเชิญไป หาย1โลนะครับกลับมา สาบ เยี่ยมนะครับ นี่เห็นไหมออฟออกนะครับออฟสาบมันกระบอกออกนะเห็นปะมันขึ้นออปชั่นออกเป็นไงอย่างแจ่มนะครับ แล้วก็ วางไว้นี่แล้วกัน จัดโอลิมปิกไปพันหนึ่งเคลื่อนย้ายนะครับเสร็จทุบเส้นทางเปลวไฟเราออกนะผมทอย4ไป โอ้โหออก2นะครับไม่เป็นไร โดนไฟขโมยมาเบิ้ลนะครับโดนขโมยมาเบิ้ลไปก่อน1ทีนะแล้วก็สาบโดดกลับมาเหยียบไฟอีกนะผมบอกได้เลยว่าตึง โอ้เขายอมเลยนะยังไม่ได้ combo เลยเนี่ย เขายอมปะแต่เหมือนเขาไม่ใช้การ์ดนะมันขึ้นแบบนี้โอ้โห โดนไฟไปแค่ทีเดียวเองนะครับ โอ้โหเสียดายมากว่าจะ combo ชุดใหญ่ให้ดูสักตานะครับโถ่เอ้ยไปตาใหม่ก็ได้ อ่ะโดนดูดหมวกเรายังอยู่นะครับโอเคหมด turn ยัง โอเคเยี่ยมนะไฟเราออกนะแบบนี้เราใช้ step แล้วสาดไฟไปก่อนนะ ผมยังไม่ใช้เบิ้ลใช่ไหม12ไป เยี่ยมนะครับ แต่ว่าเราโดดเอานะอย่าไปอันนี้เขานะ ทำไรโล่ไปหนึ่งทีครับเหยียบไฟนะครับแล้วก็มานี่แล้วก็กลับไปเหยียบไฟที่บ้านอีกหนึ่งทีนะครับ เหยียบไฟที่บ้านอีกหนึ่งทีนะครับเอาหลุมดำไว้ตรงนี้จัดโอลิมปิกไถผ้ามายาออกให้หมดนะครับอันเนี้ยเราจะเล่นแบบโดดขโมยก็ได้นะหรือจะเชิญเขาแล้วมาขโมยอีกทีก็ได้ครับโดดไปก่อน นะครับกลับมาและขโมยอีกหนึ่งทีนะครับโดนขโมยไป โดนขโมยก่อนหนึ่งทีแล้วเขาจะโดนย้ายไปตรงพื้นที่ไฟอีกนะครับ เอาละทีนี้สับหุ่นโอ้โห combo เป็นไง double combo นะครับผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวทอยพลาดนะครับจัดโอลิมปิกตรงนี้แล้วเขาจะโดนย้ายไปนู้นนะครับและเหยียบไฟอีกหนึ่งทีและจ่ายค่าผ่านทางนะครับในขณะที่เขาเป็นหุ่นอยู่ เรียบร้อย สวยๆแล้วดอกนี้เนี่ยขาดแค่ตีนคิมุนนะ แต่เดินผ่านมันไม่ได้เดี๋ยวไปลองกับตัวอื่นดีกว่า มาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นในทัวร์นาเมนต์นะครับพอดีมันเปิดนะก็เลยมาลองเล่นในนี้แล้วกันนะมันจะได้แบบจับคู่เจอเซตตึงๆได้ง่ายขึ้นนะ เขาไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์นะครับโอ้ยมี ชิบหายเราจะสาบตีนคิมุนได้ปะวะขอคน2โอ้ยโดนคนแรกตายสถานเดียวนะครับ โอ้โหเจอสุสาครซะด้วยนะ ไฟเราจะไม่หมดก่อนเหรอวะ เดินคนแรกนี่เสี่ยงไฟหมดง่ายมากเลยนะครับ
เลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัลสร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบ
โอเคไฟไม่ออกนะ2
2ตกพื้นที่พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัลสร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
มา โอเคไฟไม่ออกเกาะลอยฟ้าเราก็ไม่ออก5เยี่ยม
ตกพื้นที่พิเศษ
โดนดีเจนเพิ่มไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมไม่อยากให้เมืองเขาผุดนะ
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล โปรดเลือกพื้นที่
โอ้หลุมดำไม่ออกโอ้โหตรงนู้นโล่งเลย ก็ขอให้เขามาข้างหลังแล้วกันนะ เอ๊ะตรงไหนก็เหมือนเดิมปะ อ้าวพี่โดนนี่ครับแบบนี้ หวังว่าจะปล่อยให้เรามีโอกาสได้โจมตีบ้างนะครับ แปลนไม่ออกดีมาก โลเราอาจจะหมดได้นะรอบนี้เนี่ยโอ้โหเขาทอยเบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลดีจังอะ โอ้โหโดนไป2โลนะครับเตะกับผนึกเคลื่อนย้ายกันเอฟเฟกต์เราออกเอ้ยการขโมยเราออกนะครับโอเคเหลือไอ้ดอกนี้นะ แปลนเพิ่มไป95เขาทอย7ถอยหลังได้หรือเปล่านะออก5โอ้เข้าไปข้างหน้านี่ว่าโอ้ชิบหายแล้วการขโมยเรายังอยู่นะครับ โอ้เราจะโดนชุดใหญ่แล้วเนี่ยดูทรงแล้วนะครับ ขโมยอีก5ทีมั้งเนี่ย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
แล้วก็โดนไปนะครับ เขาโดดมาในแถวแน่ โอ้ยเขาไม่มาโอ้นี่เราไม่ได้เอาการขังมาเนี่ยถ้าเขาโดดมาในแถวเรามีโอกาสตายสูงมากเลยนะครับการขโมยเราไม่ออกแล้ว โดนอีกหนึ่งทีสวย โดดผมบอกนะผมเล่นในแถวดีกว่านะสามหุ่นกระบอกไป ปาบโล่หมดนะครับออฟออกไหม ออฟออกเอ้ยใช่ปะวะ ดูไม่ทันนะครับ เหมือนจะไม่ออกนะออกแต่กากบาทแต่เอ้า ชิบหายตรงนั้นมันเป็นการ์ดดวงนี่หว่า อ่ะผมย้ายไปก่อนแล้วกันเอาหลุมดำมา หลุมดำอุ้ยสาบหุ่นกระบอกสวยนะครับเอาหลุมดำวางไว้จับโอลิมปิกตรงนี้นะครับไถไฟไป ไฟมันบังผมคิดว่ามันเป็นเมืองนะครับมันเป็นการ์ดดวงสวย เป็นหุ่นกระบอกนะครับนี่คือออฟสาบหุ่นกระบอกของเรานะ แล้วเขายอมเลยนะยังไม่ได้ combo อีกแล้วนะไฟยังไม่มานะครับ ประมาณนี้หุ่นกระบอกถือว่าออกดีเลยนะ มาก็เจอเป็นผีเสื้ออัคคีนะครับตัวนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เป็นเส้นทางเปลวไฟนะครับเราก็เส้นทางเปลวไฟเดี๋ยวมาดูกันว่าไฟใครจะร้อนแรงกว่ากันนะแต่ของเขาไม่จำกัดนะครับโถ่เอ้ย ขอคน2ถ้าคนแรกไม่ได้โชว์หรอกครับไฟหมดก่อนโอเคเยี่ยม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไม่มีการเอฟเฟกต์นี่ใช่ไหม buff ก็ไม่มี
12ตกพื้น
ถ้าไม่มีการเอฟเฟกต์นี่โอกาสโดนตีนคิมุนได้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกันนะ อุ้ยเขาบล็อกจุดเบิ้ลเราแล้ว โอ้บล็อก2ที่เลยนะไม่เป็นไรเราเป็นแกะนะมันโดดได้ค่อนข้างอิสระใน8ช่องนะครับก็ใช้ step เอาแล้วกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้เขาเป็นร่าง EVO นะแต่ skill เขาออกดีมากเลยอะ
3
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาหลบเขาหลบเขาหลบอ้าวชิบหาย
ก่อนนะ
คอร์สไม่ออกแล้วก่อนลอยฟ้าไม่ออกด้วยนะครับ12สวย
12
ถ้างั้นก็ขอให้แปลนออกหน่อยแล้วกันนะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหแปลนไม่ออกแต่เส้นทางเปลวไฟเราออกว่ะผมจะสาบตินคิมุนไปก่อนหนึ่งทีนะครับ12ไป เยี่ยม
12
เอาไฟมานะครับ โอ้ตินคิมุนไม่โดนนะ แปนเยี่ยมอุ้ยเขามีน้ำแข็ง สวยจัดนะครับ ตรงนี้แล้วกัน
โปรดเลือกพื้นที่
จัดโอลิมปิก ตรงนี้
เปิดพิธี
เอ้ยแกะโอ้แกะ90ชิบหายแกะวืด แกะลื่นนะครับโอ้โหออก9อีก โดดได้อยู่ โล่เรายังไม่มีสักโล่เลยนะครับ
พิเศษ
ผมอันนี้ก่อนแล้วกันสาบ เยี่ยม ผมว่าเขาทอย12แน่เลย
พื้นที่
จัดไว้ตรงนี้นะครับและโดดถอยหลังไปย้ายทั้งเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนเรียกนะครับแต่เขาติดหมวกเยี่ยม วางไว้ที่เดิมมาแหละหลุมอะ
โปรดเลือกพื้นที่
จัดโอลิมปิกนะครับ ผนึกเคลื่อนย้ายโอเคเขาออกมาจากคุกนะครับ ออกมาเบิ้ล6เฮ้ยไม่เบิ้ลนะครับโดนไฟไป
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไฟ เขามีป้องกันขโมยนะครับ โดดไปข้างหน้าก่อนหนึ่งทีแล้วกันสาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
แถวโอ้โหโดนสาบแถวอีกแล้วนะครับ วางไว้ตรงนี้และย้ายมาก่อนหนึ่งที เรียบร้อยโดนเผาเงินนะครับเขาน่าจะยอม โอ้โหยอมอีกแล้วนะ อ้าวเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมโอ้โห เอ้ยแกะมันเป็นอะไรแกะลื่นเหรอแกะไม่ออกเลยนะครับโคตรสวยถอย2ไป ย้ายกลับมาสาบแถวอีกหนึ่งทีนะครับเหมือนเราจะเพิ่งใช้ไปทีเดียว โอเคเยี่ยมนะครับวางหลุมไว้ตรงนี้
โปรดเลือกพื้นที่
จัดโอลิมปิกนะครับแล้วก็ย้ายเข้ามา โดนขังฟองนะครับรอบนี้ เราไม่มีออฟตัดการ์ดแต่เราโดดได้นะครับโดดมาตรงนี้เขาไม่มีการดักอัญเชิญ สวย ตรงนี้มีไฟด้วยนะครับเขามีโอกาสโดนไฟนะเนี่ย วางไว้ตรงนี้จัดโอลิมปิกตรงนี้ครับโดนย้ายไปเหยียบไฟไปหนึ่งที เรียบร้อยโดนขโมยมาเบิ้ลนะครับแล้วก็โดนจ่ายค่าผ่านทางเมืองโอ้ยเป็นไงเจ๋งนะ โอเคอันนี้ก็เป็นผีเสื้ออัคคีแบบจัดเต็มเลยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เป็นไฟ double ขโมยแล้วเราเดินเล่นคนแรกแล้ว
ทอยลูกเต๋าเลย
มีขังด้วยนะครับ เราไม่มีการขัง ผมว่าหลายคนน่าจะเห็นสาบหุ่นไปเยอะแล้วแหละเดี๋ยวผมขอเอาออกแล้วกันนะเพราะว่าผมอยากใส่บัตร
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญเพชรสีแดงนะครับ มันมีการขังไงอันนี้มันไม่มีการขังแล้วไฟเราออกโดนสลับหลุม อะไรกันครับเนี่ย
12
เยี่ยม
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
แม่งโดนสลับหลุมอีกแล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ
โปรดเลือกพื้นที่
เออ
เปิดพิธีมอบ
โอเคไฟเราเรืองเหลือครั้งหนึ่งนะครับ ทอย5ไปเลยเก็บคู่คีย์ไว้
3
ผมไหวมีโดดเริ่ม turn นะครับอย่าไปกลัว
สร้างแลนด์
เขาโดดเหยียบไฟแล้วก็โดนขังโอ้โห ขังคาไอ้นี่เลยครับโล่ขาวเห็นไหม เนี่ยผมต้องไปเอาบัตรเชิญเพชรสีแดงมาแล้วมันโดนขัง
12
สามหุ่นเราเห็นไปหลายรอบแล้วแหละนะเดี๋ยวไปดูตัวอื่นบ้างนะครับ
พื้นที่พิเศษ
ก็จะเหลือแค่ตีนคีมุนนะครับกับพื้นไฟที่เราจะเอามาเล่น โอ้ยเขาเชิญเราเลยว่ะชิบหายโอ้โหโดนขโมยการ์ดด้วย โอ้โหโดนไฟ ผมกู้สู้นะครับ
ไม่นะ
เฮ้ยยกเลิกข้าประทานเราไม่ออกโอ้โหไปเราไปหา
เกือบชนะ
บัตรเชิญเพชรดีกว่า เฮ้ยเจอเป็นบลอสซัมว่ะนะครับ ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยนะเป็นสายขโมยนะครับ
ก่อน
มีโอลิมปิกอ้าวสายโอลิมปิกซะด้วยนะครับ โอ้ยมี buff ป้องกันเอฟเฟกต์เปิดมา70นะครับเราจะสาบเขาได้ไหมเนี่ย โอ้โหคนแรกอีกแล้วทำไมอ่ะ
เลย
ทำไมต้องคนแรกด้วยเนี่ยน้องแอ๊กเราจะไหวไหมเนี่ย ชิบหาย มีตรงไหนบ้างวะ ก็หวังว่าไฟเราจะไม่ออก turn แรกจนหมดนะครับ จะโอลิมปิกไป
ที่พิธีมอบรางวัลสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหโล่ไม่ชาร์จเลยอะ
โปรดเลือกพื้นที่
โอเคพื้นไฟไม่ออกนะครับ เก็บเบิ้ลไว้ดีกว่า นี่ไงเก็บเบิ้ล เนี่ยครับเก็บเบิ้ลมันเลยไม่เบิ้ลเลยเป็นไงเก็บเบิ้ลนะครับ สเต็ปชาโลสวย
โปรดเลือกพื้นที่
แกะเยี่ยม
มอบรางวัลสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ โดนบูมนะครับ โล่มีโล่เดียวมาจัดมาเอาเฮ้ย ประเภทเดียวกันโอ้โหมีพื้นไฟเหมือนกันนะครับชิบหายแล้วกูน่าจะไปอยู่คุกโอ้โหมองไม่เห็นนะครับลืมดูออฟเขา
ที่พิเศษ
แต่เขายังทอยไม่ถึงเรานะ รอบสองเขาไม่ออกหรอกมั้งไฟเขาอะ โอ้โหนี่ double ขโมยแบบโคตรโคตรขโมยเลยมั้งเนี่ย เขาจะสไลด์มาหาเราไหม ไม่ถึงเรานะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยมันถึง สไลด์ผ่านหน้าเราเป็นหนึ่งทีโอ้โหมีดูดด้วยโอ้ยพี่มีอะไรบ้างเนี่ยในตัวพี่เนี่ย โดนสไลด์ไปก่อน มีแอคมีป้องกันนะครับอ้าวชิบหายแล้วเราโดนไอ้นั่นได้ไงวะ โดนบัตรเชิญด้วยนะครับ การเอฟเฟกเราไม่ออกอ่ะ ชิบหาย พอทอยซองหนึ่งทีนะครับ ยืนทนความเจ็บปวด เอาเขาโดดเลยโดดทำไมวะไม่เข้าใจอู้ขโมยมาเบิ้ลในแถว
ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน
โอ้ตายแล้วครับแบบนี้เนี่ยไม่ต้องอะไรแล้ว บัตรเชิญเพชรสีแดงเรารั่วนะครับ สไลด์ขโมยมาเบิ้ลอีกหนึ่งที
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้ยเขาย้ายเราอ่ะแบบนี้โอกาสชนะอยู่นะครับ โอเค เราหายกลายเป็นหุ่นแล้ว โอ้โหไฟมาแล้วจ้า เนี่ยใส่กับอะไรก็ตึงนะครับใส่กับพวกไม่มีเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับ บอสซัมนี่ก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์พื้นที่นะแต่ว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะก็สามารถใส่ได้นะผมว่า เอาพี่วางไปอยู่ด้วยตรงนี้ โอ้โดนไฟโอ้ชิบหายเอ้ย กันขโมยคือไม่เคยเลยเอากันอยู่นะครับ
พิธีมอบรางวัล
มาดิสไลด์มา สไลด์มาตรงกูยืนเนี่ยมา โอ้โห60ตายนะครับ
โอ้ยเกือบชนะแล้ว
ขอคนสองบ้างมาเอาใหม่ จานมาสุสาครอีกแล้วนะครับ
มาดูกัน
ตัวยอดฮิตยอดนิยม ขอคนสอง ในเรื่องคนแรกมาหลายตาแล้วนะครับยังไม่ได้โชว์อะไรเลยเนี่ย เอาสาบหุ่นออกแล้วนะครับ
เย้
โอ้โห
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋า
มันจะรอดมาโชว์ skill ได้ไง อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โล่สวย
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัลสร้างแลนด์มาร์ค
เยี่ยมโล่ชาร์จเต็มแล้วนะครับที่จริงเราทอยขี้เลยก็ได้นะ
โปรดเลือกพื้นที่
เราโอ้โหเราอย่าพยายามทอยเยอะนะเดี๋ยวไฟเราหมดก่อน5แล้วมันออกครั้งแรกด้วยไงไฟนะออกดีเกินอ่ะ ออกดีตอนที่เราไม่อยากให้มันออกนะครับออกโคตรดีเลย
เปิดพิธีมอบรางวัลสร้างแลนด์มาร์ค
มา เราไม่ต้องกลัวขังนะเรามีการขังหลายรอบเนี่ย เยี่ยมบล็อกจุดเบิ้ลไว้วางไว้เนี่ยจัดโอลิมปิกนะครับเหลือไฟอยู่ครั้งหนึ่ง
รางวัล
ส่วนตีนคิมุนยังไม่ได้เห็นเลย จะได้เห็นป่าวะ อ่ะถ้าตานี้เห็นจะปิดคลิปเลยนะครับถ้าไม่เห็นก็ต่อเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
โดนไฟไป โอ้ ล้างไฟออกหมดแล้ว เงินหมดด้วย แต่พี่ต้องโดดนะดอกเนี่ยถ้าพี่ไม่โดดพี่สร้างแลนไม่ได้นะครับ ข้อเสียของการใช้บูมทั้งที่ไม่มีเมืองนะครับมันกลับเมืองไม่ได้ อ้าว
2
พี่ก็โดนนี่ครับแบบนี้เนี่ยเอาต้องโดดแล้วโดดแปลนไม่ออก อ๋อ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหเงือกโอ้มาและไฟนะครับ มันทอย9แน่ โอ้โหออก7เยี่ยม อ๋อก่อนลอยฟ้าเขาไม่ออกเหรอโอ้โหดาร์กแล้วเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาน่าจะโดดมาขังเราแล้วก็เงือกนะครับ ฮะ ไม่โดนนะครับโดนเงือกไป2ที
ตาฉันแล้ว
โอเคไฟเราออกแล้วนะครับเราเลี้ยงเบิ้ลไว้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย10เยี่ยมนะครับมาตีนคิมุนไฟ โอ้ตีนคิมุนไม่ออกอ่ะไฟก่อนนะครับ1ที
ที่พิเศษ
<laughs> เรามีไฟนะครับโดนไป โดนไฟไปอีก1ทีนะครับ อย่าบอกนะไม่ใช้การ์ดอะ เราอุตส่าห์รอโอกาสโจมตีมานานนะครับโอ้โหเขาน่าจะไปเลยนะอ่ะใช้อยู่ใช้อยู่นะครับ เยี่ยมใช้แก่นะครับ เฮ้ยอ่ะหรือจะไม่เชิญก็ได้ครับเดินเหยียบไฟไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะ ขโมยไฟไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน
สุดยอด
โอเค ยังไม่เห็นตีนนะอ่ะตาต่อไปแล้วกัน
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อุ้ยตัวใหม่เลยนะครับเพิ่งเคยเห็นอย่าเล่นคนแรกเด็ดขาดนะครับตายนะครับ โดนมันเชิญนักอัญเชิญนะครับแล้วยิ่งไม่มีการนักอัญเชิญอยู่เนี่ย ขอคน2ได้ไหมเมื่อกี้เราก็คนแรกไปแล้วอ่ะ เกมสวยนะครับ
2
เยี่ยม ผมบอกเลยนักอัญเชิญเจอนักอัญเชิญอ่ะใครทอยก่อนนี่โอกาสแตกสูงมากนะครับเพราะแต่ละตัวก็ไม่มีการนักอัญเชิญ สักเขาเล่นเซตอะไรวะเนี่ย โอเค
12
เป็นคอร์สโดดนะครับตัวราชินีนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวมาดูว่าเราไหวกับเขาไหมนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดูออฟเขาก่อนมีสลับหลุมปะวะถ้ามีแล้วเราเล่นยากเลย
2
โอเคไม่มีนะ มีป้องกันขัง35ด้วยนะครับ เฮ้ยเขาวางเมืองในแถวไว้อะ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
นะผมจะเล่นไหนดีวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ทำไมเขาไม่ให้เราเล่นในแถวเหรอ อ๋อโอเคเหลือที่ให้เราอยู่นะ ผมโดดตรงนี้ก่อนแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอให้ ก่อลอยฟ้าเราออกผมขอแค่นี้
เปิดพิธีมอบรางวัล
เอาเชี่ยระวังหลุมผิดนับช่องผิดนับโอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นมากี่ปีแล้วยังนับช่องผิดอีกนับโอ้หลุมดำเอาออกอยู่สวยวางไว้นี่
โปรดเลือกพื้นที่
ผนึกเคลื่อนย้ายเยี่ยมนะบัตรเชิญ เชิญดีไหมเชิญก็ทำลายโล่นะแต่เราไม่อยากเชิญว่ะไฟเยี่ยม จังหวะนี้แหละที่เรารอคอยนะครับ12ถอยหลังไป อุ้ยออก10ไม่เป็นไรใช้ตินคิมูลใส่เขาด้วยนะครับ อุ้ยเขามีป้องกันเอฟเฟกต์มันออกอยู่นะเนี่ยออฟมันออกอยู่นะครับแต่โดนกันนะ โถ่เอ้ย2เหยียบไฟ เยี่ยมนะครับเขาโดนแน่
2
โดนไฟไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเขาจะโดนย้ายนักอัญเชิญไปเมืองเรานะ เยี่ยมนะครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ยผีเสื้อ วางไว้ไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน
โปรดเลือกพื้นที่
ล้างโอลิมปิกไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็โดดไปตรงนี้นะครับย้ายนักอัญเชิญเข้ามาขโมย อีกหนึ่งทีนะครับอุ้ยขโมยไม่ได้ขโมยแตกนะครับ การขโมยเขาออก โดนขโมยมาเบิลโอ้ยป้องกันขโมยเขาออกดีจัดเลยอะ แต่เขาเหลือขายเมืองเลยนะ
ตาฉันแล้ว
เขายังสู้นะครับ ผมต้องทอย7ว่ะท่านผู้ชม เยี่ยมผมจะล้างผีเสื้อเขาออกก่อนนะ ไอ้ผีเสื้อลายเสือนะครับ
พื้นที่พิเศษ
บูม โอลิมปิกเราไม่ออกไงเมื่อกี้ นะครับแล้วก็โดดไปขโมยมาเบิลเขาอีกหนึ่งที เฮ้ยหรือว่าพื้นที่เราไม่อยู่เลยวะ ลูกแกะนะครับเชิญเข้ามาตรงใหม่นะโดนพื้นที่แน่ดอกนี้ โดนพื้นที่นะครับหนึ่งทีนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่า ตายแบบเละเทะนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ตินคิมุนออกแล้วนะครับแต่แค่เขามีการเอฟเฟกต์มันก็เลยไม่ติดนะเฮ้ยถือว่าออกอยู่ มาเจอผีเสื้อไฟตานี้ถ้าตินคิมุนออกปิดท้ายนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
ขอตัวที่ไม่มีการเอฟเฟกต์อะอยากโชว์นะ
เป็นคนที่สอง
โอเคเราได้เล่นคน2ด้วยนะครับตานี้สวยๆเลย อาจจะติดเล่นไปหน่อยนะพอดีอยากให้เห็นจริงๆว่าตินคิมุน combo กับแอคเนท่าเป็นไงนะมันโดดตกกลับเมืองบ่อยอยู่แล้วแกนะ
2
ครับถ้าติดตินคิมุนก็คือสบายเลยโจมตีแบบ
ตก
หลายหลายทีมาก ยิ่ง combo กับไฟนะครับยิ่งแบบโอ้โห ตึงอะ แต่อย่าทอยคนแรกนะออฟแบบนี้คือเอามาโจมตีล้วนๆ ทอยคนแรกนี่ตายง่ายเหมือนเดิม เดี๋ยวหาจุดเล่นก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โหโดดไม่ออกแต่อย่างน้อยไฟออกวะอ่ะผมจะสาบตีนคีมุนดอกแรกเลยนะ12ไป เยี่ยม
12
ตีนคีมุน เฮ้ยคีมุนไม่ออก
พื้นที่พิเศษ
ทำไมผมต้องเรียกมันว่าตีนคีมุนด้วยวะทั้งที่มันตีนตัวอะไรก็ไม่รู้นะเหยียบ ไฟโอเค โอ้โดนขโมยจนได้นะอย่าเพิ่งตายได้ไหมผมขออีกทีนึง เยี่ยมนะ เนี่ยถ้ามีสาบหุ่นกระบอกดอกเมื่อกี้นี้เรียบร้อย ย้ายนักอัญเชิญนะผมไม่อยากฆ่าเขาไงอย่าย้ายแล้วกันนะ ขอติดตีนคีมุนก่อนหนึ่งทีนะครับ โอ้ ไฟเราออกอีกแล้วนะ2ตีนคีมุนตีนคีมุนตีนคีมุน โอ้ยไม่ออกอีกแล้วตายโอ้โห เขาตายแน่เลย พี่ขออีกทีนึง กู้ได้ไหมขออีกทีนึง โอ้โหเขายังไงดีอะ เขาไปแล้วเหรอเขาออกเกมมาส่งนี้นะเขากู้สวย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 
เลือกพื้นที่
ขอบคุณครับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ผมก็ไม่เชิญเขาแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะอีกทีหนึ่งนะครับ วางไว้ตรงนู้นเลย
เลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัลฉันแล้ว
โอเคบัตรเชิญไม่ต้อง มาตีนคิมุนดอกสุดท้ายแล้ว ออก9ว่าแล้วนะครับ สวยโดนแล้วโดนแล้วได้ปิดคลิปแล้วโดนแล้วขโมยไปก่อนหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับเขามีป้องกันขโมย bubble เดี๋ยวผมจะโชว์เทคนิคให้ดูนะครับเขามีป้องกันขโมย bubble ใช่ไหมวางไว้เนี่ยจากโอลิมปิกหนึ่งทีนะครับและโดด
พิธีมอบรางวัลสร้างแลนด์มาร์ค
เหยียบไปอีกหนึ่งทีนะครับ ตีนคิมุน เรียบร้อยโดนตีนคิมุนนะครับแต่ป้องกันขโมย bubble เขาออกนะแต่ทำไมมันไม่แสดงผลวะ
โปรดเลือกพื้นที่
และ จัดงานนะครับแล้วก็ย้ายนักอัญเชิญตามมา ประมาณนี้นะครับ นี่
ยอด
เทคนิคเป็นไง มันสาบตีนคิมุนถ้าโดนน่ะโดนโจมตีหลายทีนะครับแต่ถ้าเขามีป้องกันขโมย bubble หรือป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยก็อาจจะโดนป้องกันนะแต่ถ้าติดทีนี้แอคโดดแต่ละทีนะครับทำลายโล่ทำลายแบบโจมตีหลายรอบมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ออฟของเรานะโอเคก็ได้เห็นความเถื่อนความชิบหายของออฟไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะถือว่าเป็นอะไรที่เพิ่มการโจมตีได้ดุดันมากนะครับเถื่อนจริงดุจริงนะครับสำหรับออฟที่มาขายในรอบนี้นะถ้าใครมีงบเนี่ยผมว่าน่าซื้อไว้นะครับแต่ว่าถ้าใครซื้อทันก็โชคดีนะครับตอนที่ผมซื้อมันก็เป็นร้านค้าแบบเหมา3เลยครับ179ได้3อย่างเลยนะแต่ตอนเนี้ยถ้าใครซื้อไม่ทันนะก็คงจะต้องซื้อแบบนี้เอานะครับถ้าชื่นชอบเนี่ยมาหาซื้อในนี้ได้นะครับมันล็อกเลยนะ 40% นะได้แน่ๆแล้วก็มีออฟแถมมาด้วยนะครับอันนี้ต้องไปลุ้นเอานะอีกอันนะที่มันเขียนว่าอัปเดตนะต้องไปลุ้นเอานะชื่นชอบอันไหนก็ไปหาซื้อใส่ได้นะแต่ส่วนตัวผมชอบอันนี้สุดนะครับเพราะว่า มันมีพื้นที่เล่นนะสำหรับตัวที่ไม่มีพื้นที่และมีพื้นที่เนี่ยตึงเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าทอยคนแรกมันอาจจะหมดใน turn ก็ได้นะครับส่วนอันนี้ก็ดีนะครับสำหรับตัวเล่นในแถวไม่มีสาบแถวนะครับอันเนี้ย combo แอคโหดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันเนี้ยก็ดีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะใช้ติดยากนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันป้องกันได้ด้วยป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็ป้องกันขโมย marble มันก็ป้องกันได้นะถ้าติดแล้วเราเหยียบอย่างเงี้ยป้องกันขโมย marble เขาก็จะอาจจะแสดงผลนะครับอันนี้ก็ใช้ยากนิดหนึ่งนะแต่อันเนี้ยใช้ง่ายนะครับมีพื้นที่ระยะไกลนะครับคุมพื้นที่ได้นะล้างพื้นที่ได้นะใช้โจมตีได้ด้วยนะสำหรับตัวที่โดดลงพื้นที่บ่อยๆเนี่ยก็เหมาะเลยนะสำหรับพื้นที่ไฟนะสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะของเล่นสำหรับคนมีตังค์นะถ้าใครมีงบก็น่าจัดนะครับถ้าไม่มีงบก็อาจจะต้องรอในอนาคตให้มาหาแบบฟรีๆนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่านะก็ต้องรอลุ้นเอานะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย